ราคาจะอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับขึ้นอีกเก้า สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะมาดู CBR นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ CBR โฉม สองพันยี่สิบ นะครับมาจอดเทียบให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เผื่อใครกำลังสนใจแล้วก็อยากได้อยู่นะครับ จะให้ดูขนาดตัวรถเลยนะครับ ว่ามันใหญ่กว่ากันเยอะไหมนะครับเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างนะครับ ดูนะครับขนาดถังนะครับ ความสูงเบาะนะครับ อันนี้ผมใช้ใช้สแตนรุ่นเดียวกันเลยนะเพราะว่าจะได้ให้เรานะครับเห็นความสูงของตัวรถด้วยนะครับว่าตัวเชิดขึ้นไหมนะครับ ด้านหน้าสูงขึ้นเยอะไหมนะครับ รอบคันนะครับน้องๆนะครับ โฉมใหม่ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับส่วน โฉม สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นสีเทานะครับ เทาดำ อ่ะดูคร่าวๆเลยครับ ดูจากไฟหน้านะครับเปลี่ยนโฉมแน่นอนนะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะคล้ายๆตัว CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับ โฉมเก่าจะเป็นตาเหี่ยวนะครับเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ แต่ดูความใหญ่ก็ใกล้เคียงนะ สำหรับเฟลลิ่งนะครับของตัวรถนะครับด้านหน้าก็คล้ายๆกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ไฟใหม่แค่นั้นเอง อ่าแต่ชิวไม่เหมือนนะครับน้องๆชิวจะคนละทรงนะครับชิวด้านหน้านะครับ ตัวเก่าจะมีแหลมมาด้วยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ คนละโฉมนะ นะครับดูไกลๆก็ได้นะครับ แต่ความสูงของชิวก็ใกล้เคียงกันครับน่าจะเท่ากันด้วยซ้ำนะครับ กระจกเหมือนกันนะครับ ถามว่าเอาไปใช้ด้วยกันได้ไหมใกล้เคียงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ยกหน้าใส่เลยนะครับ ใกล้เคียงเลยนะนะครับของโคนหน้า ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ไอตัวนี้นะครับไอตัวใหม่จะสั้นกว่านะครับใหญ่กว่าสั้นกว่า ก็อยู่กับ โช้คด้วยนะ เพราะว่าตำแหน่งยึดโช้คคนละอย่าง แล้วก็โช้คนะครับด้านหน้าก็จะเป็น ตัวเก่านะครับนะครับจะปรับ preload ได้ความแข็งได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นโช้คหัวกลับมาให้เลยเป็นของโชว่านะครับ หัวกลับสีทองนะครับ ปั๊มเบรกเป็นของนิสซินปั๊มเบรกเหมือนตัวเก่าเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆเหมือนกันเลยนะครับเป็นของนิสซินแต่คนละสีนะครับตัวเก่าจะเป็นสีดำตัวใหม่จะเป็นสีทอง จานดิสเท่ากันนะครับล้อเหมือนกัน ขนาดยางก็เบอร์ร้อย ทับแปดสิบความสิบเจ็ดนะครับเป็นของ ไอ อาร์ ซี ทั้ง สองตัวเลยนะครับมี เอ บี เอส เหมือนกัน บล็อกเครื่องยนต์ผมว่าใช้ตัวเดียวกันเลยนะ อืมดูนะครับน้องๆตัวใหม่นะครับจะมีช่องลมตรงนี้ด้วยนะครับ น่าจะมีประโยชน์แหละนะครับถ้าไม่มีคงไม่ทำมานะครับน้องๆแต่ตัวเก่าไม่มีนะครับเป็นแบบเรียบๆไปเลย ทรงท่อก็เหมือนกันนะครับ คลิปตรงนี้นะครับตัวใหม่จะใหญ่กว่านะครับตัวเก่าเล็กๆนะครับเป็นคลิป ทางน่าจะเป็นช่องลมนะไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นช่องลมนะครับให้อากาศผ่านได้นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันขนาดตัวใหม่จะใหญ่กว่านะครับเพราะว่าตัวใหม่นะครับจะมีฝาครอบสองข้างด้วย น่าจะเป็นครอบบนด้วยนะครับมีหนึ่ง สอง สามนะครับครอบทั้งหมดสามชิ้นเลย ครับตัวเก่าจะไม่มีครอบนะครับจะเป็นแบบ ติดกันไปแบบนี้เลยครับ มาดูแฮนด์นะครับแฮนด์ก็จับโช้คเหมือนกัน โช้คโชว่านะครับตัวนี้จะมีสีฟ้าให้ด้วยนะ แต่ตัวเก่าจะเป็นแบบปรับนะครับนะครับ ปรับ preload ได้นะครับ เดินไม้ ทรงเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะต่อแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ มีสีสันคล้ายๆกันเลยนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ตัวเดียวกันนะครับต่างกันแค่ฝาครอบตรงนี้นะครับ ตัวใหม่ไม่มีตัวเก่ามีนะครับ แบบมาตั้งนาฬิกาได้ทิปได้นะครับ ขนาดยางหลังนะเป็นยางเหมือนกันเลยนะครับลายเดียวกันเลย เป็นของ ไอ อาร์ ซี ขนาดยาง หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ดิสหลังเหมือนกันนะครับใช้ด้วยกันได้สวิงอาร์มเหมือนกัน โครงตัวถังก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับต่างน่าจะต่างแค่ ชุดหน้านะครับ ไฟท้าย เดี๋ยวผมดูไฟท้ายก่อนนะอ๋อส่วนไฟท้ายก็มีสองชั้นนะครับ แต่ตัวเก่ามีชั้นเดียวแบบนี้ ตัวใหม่เป็นสองชั้นนะครับบนล่าง คนหลังเหมือนกันนะครับใช้ตัวเดียวน่าจะใช้ตัวเดียวกันได้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะสองตอน น่าจะต่างกันแค่ถังนะครับแล้วก็ครอบด้านหน้าไฟหน้าน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็โช้คหัวกลับ โช้คโชว่านะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่าใครเห็นต่างไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่าแล้วก็สีนี้นะครับจะมีสติกเกอร์ติดล้อมาให้พร้อมเลยนะครับมาจาก Honda เลยนะครับ นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ สติกเกอร์ติดล้อมาให้นะครับ อ่ะตามที่ผมเห็นนะครับมีไฟหน้าที่ต่างกันนะครับ โช้คหัวกลับนะครับ แล้วก็ครอบถัง แล้วก็ครอบด้านหน้านะครับชุดหลัง ก็ตัวใหม่จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับดู มองอย่างนี้ใกล้เคียงกันมากครับ ความสูงเหมือนกันเลยครับ มาดูราคานิดนึงนะครับตัว โฉมสองพัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ราคาจะอยู่ เก้าหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ ส่งสามสิบหกงวดก็ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอันนี้ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ใช้เงินดาวน์หมื่นหนึ่ง ถ้าฟรีดาวน์นะครับส่ง สี่พัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับฟรีดาวน์ นะครับตารางการผ่อน ส่วนโฉมใหม่นะครับตัวใหม่อยู่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ราคาขยับแล้วนะครับเพราะเมื่อวานถ่าย ราคาเท่ากับตัวนี้นะครับตอนนี้ปรับขึ้นอีกเก้าร้อยบาทนะครับใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ไลน์ เฟซนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเคครับมีใครเห็นต่างไงก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push my